เฮ้ย เฮ้ย นี่มึงว่าป่ะ โรงเรียนเราอ่ะเพิ่งเปิดได้ไม่กี่วันเอง ทำไมขยะมันเยอะแบบนี้วะ เออว่ะ แม่งไม่น่าอยู่เลยอะมึง
เฮ้ย นี่พวกแกรู้หรือยังว่าพวกเราได้รับมอบหมายจากอาจารย์ดาวดี ให้ดูแลเรื่องขยะของโรงเรียนเพื่อเข้าชิงโรงเรียนสะอาด มีทุนให้ด้วยนะเว้ย
จริงดิ
เออ
เฮ้ย งั้นเราไปช่วยกันทำความสะอาดกันเถอะ
ปะขึ้นห้องเรียนกัน
เฮ้ยมึงเดี๋ยวพวกกูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเว้ย
โอเค
นี่มิงแกว่าปะผู้การในฝันอะไร้สาระเนาะคิดยังไงอะจะชวนคนในโรงเรียนไปทำความสะอาดมากำจัดขยะ
ก็ว่างั้นอ่ะ พาโรงแม่บ้านโรงเรียนก็มีสงสัยอยากได้หน้ามั้ง
เออว่ะ
ก็พวกมึงคิดอย่างนี้นะสิ โรงเรียนถึงได้สกปรกแบบนี้ ต่อให้จ้างแม่บ้านสักร้อยคนมาโรงเรียนก็ไม่สะอาดขึ้นหรอก
พวกแกมีสิทธิ์อะไรมาว่าพวกฉันสองคนฮะ
ก็ไม่ได้อยากว่าอะไรนะ แล้วพวกเธอทำตัวให้เป็นประโยชน์เอง
พวกแกไปไหนก็ไปนะ
ไปนะไปแน่ แต่อย่าลืมเอาซองขนมนี้ไปทิ้งด้วยล่ะ
เออ รู้แล้วน่ะอีกเยอะ เฮ้ยมึงโรงเรียนเลิกแล้วอะกลับบ้านกันเถอะไป แล้วขยะพวกนี้อะ
ตามได้
เฮ้ยไม่เป็นไรกูเก็บเอง
อ๋อโอเคบาย ไป
เฮ้ยการกูกลับก่อนนะเฮ้ยเชียร์ไป
บ้านแดง
มันน้องหัวเว้ย เฮ้ยมึงทำไมมันสกปรกงี้วะขยะมาจากไหนเนี่ยเมื่อวานก็ทำความสะอาดแล้วไม่ใช่หรอเฮ้ยมึงแป๊บนะ ฮัลโหลว่าไงพลอย ฮะ โอเคโอเคเดี๋ยวรีบไป เฮ้ยมีอะไรวะมีเรื่องนิดหน่อยรีบไปเถอะ
เฮ้ยเร็วดิมึง
เฮ้ยแกทำไมเป็นอย่างนี้วะ
ไม่รู้ดิมึงกูมาเข้าห้องน้ำตอนเช้าเป็นแบบนี้แล้วอ่ะ
เฮ้ยเรามีใครรู้เรื่องนี้ยังวะ
กูโทรไปบอกฝันแล้วตอนนี้มันกับไทยกำลังขอลุงยามดูกล้องวงจรปิดที่ห้องปกครองอยู่
เฮ้ยมึงงั้นกูว่ารีบเก็บขยะแล้วตามไปที่ห้องปกครองเถอะวะ
ไหนไทย
ดูดูดู
เฮ้ยมึงสองคนมาช่วยกูดูดิ หน้าคุณคุณวะนี่มันใครวะ
คุณครูน่ะมึงว่าป่ะ
กูว่ามันหน้าเหมือนไอ้รุดกับไอ้ภูมิว่ะ
เออใช่ใช่พวกมันสองคนทำอะไรกันวะ งั้นพวกเราไปหามันกันเถอะ เฮ้ย เมื่อวานพวกมึงสองคนไปไหนมาวะ
ถามไหมวะ
มึงอย่านึกดิว่าพวกกูไม่รู้อ่ะหลักฐานก็มีอ่ะกล้องวงจรปิดก็มีนะเว้ย
กูสองคนอ่ะ ไม่ได้มีความคิดหรือเจตนาอย่างนี้ คือว่าคุณนวดีอ่ะบอกให้พวกกูสองคนทำแบบนี้เว้ยเร็วเลยมึง เดี๋ยวพวกนั้นก็ไม่เห็นหรอก
เออรู้แล้วรีบโทรบอกคุณนวดีนะ
ครับ เสร็จแล้วนะครับ
เพื่ออะไรวะ
ก็ครูนวดี อยากรู้ว่าเธอทำงานที่ได้รับมอบหมายดีไหม ครูก็เลยเหมือนจำลองเหตุการณ์ว่าขยะเต็มโรงเรียนแล้วพวกเธอยังจะเป็นแกนนำของโรงเรียนได้หรือเปล่า
อ๋อ เข้าใจละ พวกเราจะทำอย่างเต็มที่เพื่อเป็นแกนนำที่ดีของโรงเรียน
มึงก็ดูไว้ด้วยนะ ยีมิง ค่ะ